ไคล์ วอล์คเกอร์ปฏิเสธการเจรจากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เรื่องสัญญาใหม่ เพราะต้องการที่จะย้ายไปบาเยิร์นมิวนิก Sky Germany สื่อดังของประเทศเยอรมนีออกมารายงานว่า ไคล์ วอล์คเกอร์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ปฏิเสธข้อเสนอของต้นสังกัดในการโน้มน้าวให้ต่อสัญญาใหม่ เนื่องจากตัวของวอล์คเกอร์ต้องการที่จะย้ายออกจากถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเพื่อไปค้าแข้งกับบาเยิร์นมิวนิกในฤดูกาลหน้า รายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าวอล์คเกอร์ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับบาเยิร์นได้แล้ว แต่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็พยายามเจรจาสัญญาใหม่กับเขาแทนสัญญาเดิมที่จะหมดลงในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตาม ล่าสุดทางแบ็กทีมชาติอังกฤษได้ปฏิเสธการเจรจาดังกล่าวและแสดงท่าทีชัดเจนว่าจะย้ายไปค้าแข้งกับเสือใต้ให้ได้ แต่ตอนนี้ต้องรอทั้งสองทีมเจรจาเรื่องค่าตัวให้ลงตัว เพราะแมนซิตี้เองพร้อมปล่อยตัวนักเตะในราคาประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ แต่ทางบาเยิร์นพร้อมจ่ายแค่ สิบสาม ล้านปอนด์เท่านั้น วอล์คเกอร์ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ถึงเวลานี้ลงสนามให้ทีมไปแล้ว สองร้อยห้าสิบสี่ นัดทำไป หก ประตู สิบแปด แอสซิสต์ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า สมัย เอฟ เอ คัพ สอง สมัย ลีกคัพ สี่ สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง สมัย พร้อมกับติดทีมชาติอังกฤษ เจ็ดสิบหก นัด แฟนๆ แมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ